สรัชชังสะเสนังสปันทุงนาริน ดัง ปริตานุภาโวสดารัก ขาตุติ ภริตวานาเมตังสเมตามาดัน ตา วิคิตตจิตตาปริตังภนันตุ สมันตาจักวาเลสุ ตราคัจฉันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมขดัง สักเค กาเมจะรูเป คิริสิขระตเตจันตริเควิมานี ดีเปรัตเท จะคาเมตรุวนะกะเนเคหะวัทุมมิเขเต ภุมมาจยันตุเด วาชระทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันดิเก ยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมบทันตา ธัมมัสสวนกาโลยัมบทันตา ธัมมัสสวนกาโลยัมบทัน ตา